ปัญหาเป็นไง
ค่ะก็วันนี้พวกเราเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะคะก็วันนี้ธนพรวิจารณ์นะก็เป็นตัวแทนของเครือข่ายผู้ใช้แรงงานพรรคประชาของเครือข่ายผู้ใช้แรงงานนะคะ พวกเรา มีข้อ หนังสือนะที่จะมายื่นกับกรรมาธิการการแรงงานนะคะสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากว่าประเด็นของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะคะซึ่งทางกระทรวงแรงงานเนี่ยได้มีประกาศใช้แล้วนะคะมีประกาศว่าจะมีผลบังคับใช้เนี่ยในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ที่จะเก็บเงินกองทุนนี้นะคะเข้าเพื่อที่จะเป็นหลักประกันให้กับคนงานนะคะแต่ว่า เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้มีการออกมาแถลงข่าวนะต่อสื่อมวลชนว่าจะมีการเลื่อนนะคะออกไปอีก1ปีจะไม่มีการเก็บกองทุนนี้เลื่อนออกไปอีก1ปีซึ่งพวกเราเห็นว่ามันเป็นทำให้พวกเราที่เป็นคนงานนะกว่า9ล้านคนเนี่ยเสียโอกาสนี้นะคะเพราะว่าเงินตรงนี้นะคะกฎหมายเนี่ยออกมาตั้งแต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานออกตั้งแต่ปี 2541 นะคะแต่ว่ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ยยังไม่ประกาศใช้ เมื่อรัฐมนตรี ท่านที่แล้วนะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะก็ได้มีการประกาศจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 ตุลาเราก็แน่นอนผู้ใช้แรงงานพวกเราที่เป็นคนทำงานก็ต้องการให้กองทุนนี้มาเป็นหลักประกันให้กับพวกเรานะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านรัฐมนตรีมาแถลงข่าวแล้วก็บอกว่าจะไม่มีการจัดเก็บอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราอยากจะทราบเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านพงศ์กวินนะคะจึงรุ่งเรืองกิจถึงมีการออกมาแถลงแบบนี้ซึ่งทำให้ลูกจ้างเนี่ยเสียสิทธิ์ตรงนี้โอกาสแบบนี้นะคะ ท่านรัฐมนตรีพยายามที่จะพูดบอกว่า เนื่องจากภาษีสหรัฐอเมริกานะที่จะทำให้สถานประกอบการเนี่ยอาจจะมีการปิดกิจการแต่เรายังมีความเชื่อมั่นว่านะคะการปิดกิจการเนี่ยอยู่ที่ภายใต้ของรัฐบาลว่าจะทำยังไงให้ภาวะเศรษฐกิจทั้งนายจ้างเนี่ยไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ทิ้งหลักประกันของลูกจ้างไว้นะคะวันนี้เราก็เลยมายื่นหนังสือกับท่านประธานกรรมาธิการการแรงงานของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะนำเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาค่ะขอบคุณค่ะ
ทำให้เราเสียหายยังไง การ ยืดเวลาไป1 ปี
ค่ะการแน่นอนนะคะว่าจากช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเห็นปัญหาการถูกเลิกจ้างของลูกจ้างแล้วก็นายจ้างเนี่ย ไม่จ่ายค่าชดเชยนะแต่ว่ากองทุนนี้นะคะ มันก็จะมีความต่างจากกองทุนประกันสังคมนะคะที่บอกว่าเงินชราภาพกองทุนประกันสังคมเนี่ยเมื่อคุณออกจากงานไปแล้วคุณอายุ55หรือพ้นความเป็นลูกจ้างถึงจะไปรับสิทธิ์เงิน ชราภาพได้ใช่ไหมคะที่จะไปเยียวยาแต่ว่าเงินกองทุนนี้นะคะเมื่อเก็บเข้ามาแล้วนะคะ ประกาศเก็บไว้ที่ 0.25 นั่นหมายความว่าถ้าลูกจ้างมีเงินเดือน 10,000 บาทนะคะก็จะเก็บเดือนละ 25 บาทก็จะหักจากลูกจ้าง 25 บาทเข้าไปแล้วก็นายจ้างก็จะสมทบมาที่ 25 บาท 0.25 เช่นกันนะคะก็เงินส่วนนี้ก็จะเป็นเงินออมเมื่อลูกจ้างเนี่ยถูกเลิกจ้างหรือว่า ลาออกจากงานเงินส่วนนี้นะคะก็จะจ่ายให้กับลูกจ้างตามที่ลูกจ้างและนายจ้างสมทบเข้าไปตามอัตราเงินเดือนนะคะทุกคนอาจจะมีข้อสังเกตหรือว่ามีข้อสงสัยว่าเงินกองทุนนี้เนี่ยมันจะไปเหมือนกองทุนประกันสังคมไหมเอาไปใช้จ่ายที่แบบว่าเกิดข้อสงสัยหรือว่าไม่โปร่งใสนะคะกองทุนนี้เอาไปฝากที่สถาบันการเงินนะคะตามรายชื่อผู้ลูกจ้างแต่ละคนนะคะว่าส่งสมทบมาเท่าไหร่นายจ้างส่งสมทบมาเท่าไหร่เมื่อออกจากงานไปแล้วเงินส่วนนี้คุณไม่ต้องรอว่าอายุ55เหมือนประกันสังคมเราทำงานอยู่กับนายจ้าง3ปี4ปีแล้วอายุ40กว่าเราออกหรือว่าอายุเราไม่ถึง55เรามีโอกาสเรามีสิทธิ์นะคะไม่ใช่มีโอกาสเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินกองทุนนี้มาช่วยเหลือตอนที่เราในระหว่างที่เราหางานหรือว่าในระหว่างที่เราไม่มีงานทำค่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระสำคัญที่เราอยากจะให้ทาง ท่านประธานกรรมาธิการการแรงงานนะคะได้มีการพูดคุยนะหรือว่า มีความสำคัญว่ารัฐมนตรีแรงงานเนี่ยเอาเหตุผลอะไรมาอ้างและทำให้ลูกจ้างเราเสียสิทธิ์นะคะ
กราบเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับก็ขอบคุณน้องธนพรแล้วก็ ตัวแทนของเครือข่าย แรงงานเพื่อสิทธิของประชาชนนะครับซึ่งมีหนังสือของท่านธนพงษ์เชื้อเมืองพานนะครับ เป็น ลงนามในหนังสือนะครับ ก็ ผมก็ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมาธิการแรงงานแล้วก็ท่านเสีย จำปาทองแล้วก็ คณะกรรมาธิการประชุมกันอยู่ที่ข้างบนวันนี้เป็นการประชุมลับเรื่องแรงงานกัมพูชากับกองทัพภาคที่ 1กับกระทรวงแรงงานก็ถือว่า น้องตั้งใจมาก็มีความสำคัญผมก็กับท่านเสียก็เลยขออนุญาตลงมารับ นะครับแล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยครับที่จริงแล้วเดี๋ยวรับเสร็จแล้วก็จะให้เข้าในส่วนของคณะกรรมการกลั่นกรองดูประเด็นแล้วก็พยายามทำให้เร็วที่สุด แล้วก็จะเชิญ ตัวแทนของฝ่ายกระทรวงแรงงานมาถามที่จริงแล้วพี่น้องประชาชนในเครือข่ายแรงงานตรงนี้ครับที่จริงแล้วมันก็คือเงินสวัสดิการ แล้วก็ความมั่นคงทั้งของลูกจ้างและก็นายจ้างด้วยที่จริงมันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องภาษีทำนะครับมันทำให้แรงงานของคนไทยเรานั้นเนี่ย มีความเข้มแข็งขึ้นมีความมั่นคงขึ้นในขณะที่ในส่วนหลักประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ยทุกวันนี้ปัญหาเรื่องแรงงานในประเทศไทยเรามีมากมายทีเดียว นะครับมัน วันนี้ประเทศไทยเราถ้าไม่มีแรงงานต่างชาติสี่ชาติเนี่ยมันก็จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียหายได้ เพราะฉะนั้นการที่ประชุมกันเนี่ยเราต้องการพัฒนา ฝีมือแรงงานของคนไทย แล้วก็พยายามจ้างคนไทยเพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วก็พยายามจัดระบบของแรงงานสี่ชาติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาหรือกัมพูชาวันนี้เราได้รับบทเรียนมากจากผลกระทบในเรื่องของปัญหาชายแดน7จังหวัดของกัมพูชาและไทยก็ทำให้แรงงานของกัมพูชาเนี่ย ที่อยู่นอกระบบ 1,500,000 คนเนี่ย ซึ่งอยู่ในระบบประมาณ 543,000 คน วันนี้เรายังจัดระบบได้ไม่เรียบร้อย แม้กระทั่งทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีความมั่นคงเลยในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องแรงงานต่างด้าว นะครับ แรงงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาคนหนึ่งมีแต่ชื่อไม่มีนามสกุล แล้วนายจ้างจะรับผิดชอบไหวไหม เพราะฉะนั้นการที่แรงงานไทยเนี่ยต้องการพัฒนาแล้วก็ มีสวัสดิการ มีเงินออม มีเงินสะสม เนี่ยร่วมกันที่จริงแล้วมันก็เป็นการสร้างความเข้มแข็งในการต่อสู้ในเรื่องของ นโยบายของทรัมป์ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ อุตส่าห์มานะครับ แล้วก็ เราก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดให้ความเป็นธรรม แล้วก็จะถามเหตุผลนะครับว่า ทางรัฐมนตรีเนี่ย มีเหตุผลอะไรในการเลื่อน แต่ถ้าไม่เลื่อนเนี่ย จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ แล้วก็จะเชิญมาเพื่อที่จะให้ข้อเท็จจริงนะครับ ก็คงจะไม่นานนะครับ ก็นำเรียนสื่อมวลชนแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านเสียมีอะไรไหม
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับจริงๆเรื่องการเลื่อนการจัดเก็บเงินสงเคราะห์ลูกจ้างนะครับตามที่พี่น้องเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนได้มายื่นหนังสือในวันนี้ผมเองก็ทราบก่อนหน้านี้แล้วครับว่ารัฐมนตรีท่านได้แถลงผ่านสื่อมวลชนนะครับ 2-3 ครั้งก่อนหน้านี้ว่าจะมีการเลื่อนจัดเก็บเงินสงเคราะห์ลูกจ้างซึ่งพี่น้องแรงงานก็กังวลเพราะว่าเงินกองทุนนี้เป็นเงินที่พี่น้อง มีความหวังจากที่รอคอยมานานกว่า 26 ปีนะครับในการที่จะจัดตั้งกองทุนนี้ กองทุนนี้จะเป็นเงินออมของลูกจ้างนะครับในกรณีที่ลูกจ้างทำงานอยู่แล้วต้องออกจากงานเงินนี้เนี่ยจะช่วยบรรเทาเยียวยาในช่วงที่ลูกจ้างตกงานนะครับหรือนะครับลูกจ้างเสียชีวิตนะครับเงินก้อนนี้ก็จะจ่ายให้กับทายาทของลูกจ้างนะครับ เมื่อลูกจ้างรอมานานนะครับผลักดันมานานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วประกาศชัดเจนแล้วว่า1 ตุลาคมนี้จะเริ่มจัดเก็บนะครับแต่จู่ๆรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานซึ่งมีการเปลี่ยนจากรัฐมนตรีคนเดิมนะครับท่านคนเดิมเนี่ยท่านวางไว้ว่า1 ตุลาคมนี้จัดเก็บแน่นอนนะครับพอมาเป็นท่านพงควินท่านมาประกาศเลื่อนว่าจะเลื่อนออกไปอย่างน้อย1 ปีซึ่งลูกจ้างเองก็กังวลนะครับเพราะว่าสถานการณ์การเลิกจ้างในปัจจุบันเมื่อถูกเลิกจ้างแล้วเนี่ยลูกจ้างมีความเดือดร้อนมากนะครับก็อยากที่จะมีเงินก้อนหนึ่งไว้ใช้จ่ายเงินนี้จะเป็นเงินออมเมื่อลูกจ้างจ่ายสมทบเข้าไปแล้วนายจ้างสมทบเข้ามานะครับก็จะได้รับเมื่อตอนนั้นนะครับวันนี้ตามที่ท่านประธานได้เรียนนะครับก็คือ เราจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วก็เชิญท่านรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงว่าที่ไปที่มาของเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะได้หาข้อสรุปร่วมกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องคนงานที่ตั้งความหวังในการที่จะมีเงินออมในอนาคตครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะซักถามไหมครับถ้ามีเชิญครับ ถ้าไม่มีต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณพี่น้องแรงงานนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็เราในฐานะกรรมาธิการก็จะพยายามนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมโดยเร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะรีบทำให้เลย